จากความกลัวสู่อิสรภาพ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาสรุปประเด็นสำคัญที่จะพาเราไปสำรวจการเดินทางจากความกลัวในจิตใจ ไปสู่การใช้ชีวิตอย่างอิสระ และมีความสุขอย่างแท้จริง ชีวิตคือช่วงเวลาที่จำกัด อย่าให้ความกลัวมาบงการ ชีวิตของเราคือช่วงเวลาอันมีค่าระหว่างการเกิดกับความตาย เรามีเวลาจำกัด และคำถามสำคัญคือ เราจะใช้เวลานี้ไปกับอะไร น่าเสียดายที่หลายคนใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความกลัว ซึ่งเป็นรากฐานของอัตตาที่คอยปกป้องเราจากสิ่งต่างๆ ความกลัวไม่ใช่แค่เรื่องกายภาพ แต่เป็นเรื่องของจิตใจ ความกลัวที่เราพูดถึงไม่ใช่แค่การกลัวอันตรายทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความกลัวทางจิตใจที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก เช่น กลัวการถูกปฏิเสธ กลัวการถูกทอดทิ้ง หรือแม้แต่กลัวการพูดผิดพลาด ความกลัวเหล่านี้เองที่ทำให้อัตตาของเราก่อตัวขึ้น มันสร้างกำแพงทั้งภายในและภายนอก และพยายามควบคุมทุกสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ ผู้คนหรือสิ่งของ เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกไม่สบายใจ การปกป้องตัวเองจากความกลัว เราทุกคนต่างทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องตัวเองจากความกลัวที่ซ่อนอยู่ภายใน บางคนอาจแต่งตัวให้ดูดี พูดจาอย่างระมัดระวัง หรือแม้แต่สร้างความสัมพันธ์ที่รู้สึกปลอดภัย การกระทำเหล่านี้ล้วนเกิดจากความพยายามหลีกเลี่ยงความรู้สึกไม่มั่นคงและไม่ปลอดภัย ความรักที่แท้จริงอยู่เหนือความกลัว ความรักที่ไร้เงื่อนไขนั้นเกิดขึ้นได้เมื่อเรากล้าที่จะเปิดใจ ไม่กลัวการถูกทำร้าย หากเรายังคงยึดติดกับความกลัว เราก็จะไม่สามารถสัมผัสกับความรักที่แท้จริงได้ เพราะความรักที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขใด ๆ และไม่ผูกติดกับผู้อื่น ใช้ชีวิตให้เต็มที่ด้วยความสุขและแรงบันดาลใจ เราสามารถมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความสุข และแรงบันดาลใจได้ตลอดเวลา เป้าหมายที่แท้จริงของจิตวิญญาณ คือการเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว ไม่ใช่การหลบหนีหรือปกป้องตัวเองจากมัน ฝึกฝนการยอมรับเป็นความจริง หัวใจสำคัญของการเดินทางทางจิตวิญญาณ คือการเรียนรู้ที่จะรับมือกับความเป็นจริง เริ่มต้นจากการฝึกปล่อยวางสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เราควบคุมไม่ได้ เช่น สภาพอากาศ หรือพฤติกรรมของผู้ขับขี่คนอื่น การเป็นพยานในจิตสำนึก ปลดปล่อยพลังงาน เมื่อเราตระหนักรู้ถึงความคิดและความรู้สึกของตัวเอง เราจะเริ่มสังเกตเห็นว่าเรากำลังกังวลกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เมื่อนั้นให้ตั้งคำถามว่าการกังวลนั้นมีประโยชน์อะไร เมื่อเราหยุดใช้พลังงานไปกับการกังวล และพยายามควบคุมสิ่งต่างๆ พลังงานเหล่านั้นจะถูกปลดปล่อยออกมาอย่างมหาศาล พลังงานที่ถูกปลดปล่อยนี้สามารถนำไปสู่ความรู้สึกรักที่ไร้เงื่อนไข ความสุข และแรงบันดาลใจ เราควรตระหนักถึงอิทธิพลของความกลัวในชีวิต และเสนอแนวทางในการปลดปล่อยตนเองจากความกลัว เพื่อให้เราสามารถสัมผัสกับความรัก ความสุข และเป็นอิสระที่แท้จริง คุณคิดว่าความกลัวแบบไหนที่ฉุดรั้งคุณไว้มากที่สุดในตอนนี้ ลองคอมเมนต์บอกเล่ากันได้เลยนะครับ